ภาษาไทย ง่ายนิดเดียว
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องการเขียนอวยพรกันค่ะ อวยพร หมายถึงการให้พิเศษตามคำขอหรือการแสดงความปรารถนาดีเพื่อให้ได้ตามประสงค์ คนไทยนะคะเขามีธรรมเนียมอยู่ว่าผู้ใหญ่ให้พรผู้น้อยค่ะ ผู้ให้พรก็คือผู้ที่อาวุโสกว่าผู้รับ เช่น บิดามารดาให้พรแก่บุตร แนวทางการเขียนอวยพร หนึ่ง เลือกใช้ถ้อยคำให้เหมาะสมกับบุคคล สอง เลือกใช้ถ้อยคำให้ถูกต้องกับโอกาส สาม เลือกใช้ถ้อยคำให้ผู้รับเกิดความประทับใจ ประเภทของคำอวยพร คำอวยพรในโอกาสทั่วๆไป เช่น ขอให้เจริญสุข ขอให้อยู่ดีกินดี ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน คำอวยพรเฉพาะโอกาส เช่น วันเกิด ขึ้นบ้านใหม่ วันแต่งงาน ยกตัวอย่างเช่น ขอให้มั่งมีสีสุข ขอให้มีความสุขตลอดปี ขอให้ครองรักกันยั่งยืนและมีความสุข ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เป็นยังไงบ้างคะ คลิปนี้นะคะ คุณครูแนะนำแนวทางในการเขียนอวยพรนะคะ ใครคนไหนที่สนใจก็สามารถฝึกเขียนตามแนวทางนี้ได้นะคะ คลิปหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรรอติดตามค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ